โรคลมชักไม่ใช่จุดจบ รู้หรือไม่ว่าโรคนี้ควบคุมได้และหลายคนสามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติได้อย่างมีความสุขถ้ารักษาถูกวิธี แต่เดี๋ยวก่อนหลายคนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับโรคลมชักอยู่มาก บทความนี้จะไขทุกข้อสงสัยให้คุณเข้าใจโรคลมชักอย่างละเอียด พร้อมแนวทางการรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสมที่สุด โรคลมชัก epilepsy คืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆ ก็คือภาวะที่สมองของเรารวน เกิดจากคลื่นไฟฟ้าในสมองทำงานผิดปกติทำให้เกิดอาการชักซ้ำๆ โดยไม่ได้มีสาเหตุที่ชัดเจนเสมอไปลองนึกภาพว่าสมองเป็นเหมือนวงออตราขนาดใหญ่ แต่จู่ๆเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่ง ก็เล่นผิดจังหวะทำให้เพลงโดยรวมผิดเพี้ยนไปหมดนั่นแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นในสมองของผู้ป่วยโรคลมชัก สาเหตุของโรคลมชักมีหลายอย่างอาจมาจากพันธุกรรม ถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ เนื้องอกในสมองการบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรง หรือแม้แต่โรคทางสมองบางชนิด ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงได้โรคนี้พบได้ในทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงผู้สูงอายุ และถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องอาการชักอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต และส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมาก อาการชักมี2แบบหลักๆ อาการชักชนิดทั่วร่าง แบบนี้อาการจะรุนแรงผู้ป่วยมักจะหมดสติชั่วขณะ เหมือนไฟดับวูบไปเลย แล้วมีอาการเกร็งกระตุกของกล้ามเนื้อทั่วร่างกายบางครั้งอาจมีกัดลิ้นปัสสาวะราดร่วมด้วยอาการเหล่านี้อาจน่ากลัวสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นแต่โดยทั่วไปอาการชักชนิดนี้จะเกิดขึ้นเพียงไม่กี่นาที อาการชักเฉพาะที่อาการชักจะเกิดแค่บางส่วนของร่างกาย เช่นแขนขาหรือใบหน้าผู้ป่วยอาจยังมีสติอยู่หรืออาจมีอาการสับสนมึนงง ชั่วขณะบางคนอาจมีอาการกระตุกที่นิ้วมือหรือรู้สึกเหมือนมีอะไรไต่ตามผิวหนัง สำคัญมาก ถ้าคุณมีอาการชักมากกว่า 2 ครั้ง โดยแต่ละครั้งเกิดขึ้นห่างกันเกิน 24 ชั่วโมงคุณอาจเสี่ยงเป็นโรคลมชักควรรีบไปพบแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองและระบบประสาท เพื่อตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดอย่าปล่อยทิ้งไว้เพราะยิ่งตรวจพบเร็วเท่าไหร่โอกาสในการควบคุมอาการก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น แล้วโรคลมชักรักษาหายได้ไหม คำตอบคือโรคลมชักเป็นภาวะที่สามารถควบคุมได้ถ้าได้รับการรักษาที่ถูกต้องและเหมาะสม ในกรณีที่แพทย์หาสาเหตุของโรคเจอก็จะทำการรักษาตามสาเหตุนั้นๆ ควบคู่ไปกับการควบคุมอาการชักด้วย แนวทางการรักษามีหลายวิธีขึ้นอยู่กับลักษณะและความรุนแรงของโรคในผู้ป่วยแต่ละคนแพทย์อาจพิจารณาใช้ ยากันชักเป็นวิธีที่ใช้บ่อยที่สุด ยาจะช่วยควบคุมการทำงานของคลื่นไฟฟ้าในสมองทำให้ลดความถี่และความรุนแรงของอาการชัก การผ่าตัดในบางกรณีที่ยาไม่ได้ผล หรือมีสาเหตุที่สามารถผ่าตัดแก้ไขได้เช่นเนื้องอกในสมองแพทย์อาจพิจารณาผ่าตัดเพื่อรักษา แต่เดี๋ยวก่อนตรงนี้อาจมีประเด็นที่หลายคนไม่เห็นด้วย บางคนอาจมองว่าการกินยาเป็นเวลานานๆมีผลข้างเคียงเยอะหรือการผ่าตัดมีความเสี่ยงสูง แต่จริงๆ แล้วการรักษาโรคลมชักเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล แพทย์จะเป็นผู้พิจารณาแนวทางการรักษาที่เหมาะสมที่สุด โดยคำนึงถึงประโยชน์และความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น นอกจากนี้การหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นต่างๆ ก็สำคัญมาก สิ่งกระตุ้นที่พบบ่อยได้แก่การอดนอนความเครียดแสงจ้าหรือการดื่มแอลกอฮอล์ คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับผู้ป่วยโรคลมชักการมีสมุดบันทึกอาการชัก Seizure Diary จะช่วยให้แพทย์ติดตามอาการและปรับยาได้ง่ายขึ้นบันทึกข้อมูลต่างๆ เช่น วันที่เวลาลักษณะอาการและสิ่งกระตุ้นที่อาจเกี่ยวข้อง สุดท้ายนี้ ถ้าคุณหรือคนใกล้ชิดมีอาการที่เข้าข่ายโรคลมชักอย่ารอช้า รีบไปพบแพทย์ เพื่อตรวจวินิจฉัย และรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะการรักษาที่รวดเร็วและเหมาะสมจะช่วยให้คุณกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้เหมือนเดิม โรคลมชัก Epilepsy เกิดจากการมีคลื่นไฟฟ้าผิดปกติ ในสมองอ่านข้อมูลเพิ่มเติม https://www.ram-hosp.co.th/new_detail/612 https://www.ram-hosp.co.th/new_detail/612 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม Ram Care Connect 1512 ต่อ 2999 Line Official Ram Hospital คำถามชวนคิด คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการรักษาโรคลมชักด้วยยากันชักในระยะยาว คุณคิดว่าการแพทย์ทางเลือกมีบทบาทในการรักษาโรคลมชักได้หรือไม่ มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยครับ